สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับเจาะแต้มสุดยอดเซียนอาจารย์นกกระจิบอวยชัยกองศรีแชมป์ประเทศไทยปี 2566 เป็น EP ที่ 2 นะครับ อาจารย์นกกระจิบท่านได้ไปบุกเว็บไซต์ PlayOK นะครับท่านเป็นหมากขาวนะครับคู่ต่อสู้หมากดำเราจะมาศึกษากันว่าเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบจะสุดยอดขนาดไหนมีแต้มใดให้พวกเราได้รับชมและศึกษากันเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอ4ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอ5อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอชิง4คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอ5อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาชอชิง3คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นคอ6อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอชิง2ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นงอ7อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมาจอ3คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอ7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอชิง2ฝ่ายคู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นงอ6อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอ2ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอช้าง7การพัฒนาโคนแบบนี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับในปัจจุบันส่วนมากจะขึ้นโคนตรงๆนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นไม้โยงขวาครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาขุนขึ้นด้วยครับชอชิง7เมื่อท่านอาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าขุนคู่ต่อสู้อยู่มุมนี้นะครับเป้าหมายชัดเจนคือตีขุนนะครับจึงส่งเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่คอ8อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยอีกตัวขึ้นมาครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นจอ7เป็นม้าโยงขวาโคนเทียมเม็ดนะครับส่วนโคนด้านข้างเป็นโคนนอกแบบ ส่วนอาจารย์นกกระจิบเปิดในรูปของไม้โยงขวามาตรฐานนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้น คู่ต่อสู้นำเรือมากดขุนครับ อาจารย์นกกระจิบไม่กลัวตากดครับผมบุกโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการส่งเบี้ยชอช้าง5ขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยริมเข้ามากิน จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเบี้ยไล่ม้า ต้องการจะเจาะบุกหน้าบ้านอาจารย์นกกระจิบนะครับ ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบครุ่นคิดอยู่หลายวินาทีนะครับ ตัดสินใจใช้ม้านะครับเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ยังยืนยันแผนเดิมครับจะระเบิดหน้าบ้านอาจารย์นกกระจิบจึงส่งเบี้ยตัวนี้ขึ้น แต่ทว่าจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมองเห็นแต้มบุกโจมตีคู่ต่อสู้ครับ ตัดสินใจใช้เบี้ยกินเข้ามาหงาย ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องใช้โคนเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมารุก ถ้าคู่ต่อสู้หลบขุนโคนจะขาด บังคับคู่ต่อสู้ถอยโคนมาปิด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งม้าที่ฉอชิง3นะครับมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนถอยลงมาครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรืออีกลำไปซ้อนครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเบี้ยที่ฉอชิง4ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมีแต้ม5ทีรุกจนนะครับผม พี่น้อง FC ลองฝึกคิดในจังหวะนี้นะครับหมากขาวจะบุกหมากดำอย่างไร5ทีรุกจน กดหยุดคลิปก่อนนะครับแล้วตั้งใจฝึกคิด เมื่อพร้อมแล้วมาดูพร้อมกันครับผม อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินโคนนะครับรุก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปกินเรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก เป็นทีที่2นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาฉอชิง8อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกเป็นทีที่3คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอช้าง8อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกเป็นทีที่4คู่ต่อสู้หลบขุนเข้ามุม อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุกจนเป็นทีที่5ครับผม ชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างสุดคมครับ หวังว่าเจาะแต้มสุดยอดเซียนในคลิปนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทย หากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ YouTube เซียนเหนือเซียนและเพจ Facebook หมากรุกสนุกคิด by ครูพงษ์ให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับผม ครูพงษ์ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงที่ท่านได้มอบบันทึกเกมให้กับครูพงษ์ได้มาตั้งอธิบายเกมให้กับพี่น้อง FC ได้มาฝึกคิดเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมืออีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ